มีคนโจมตีมา บาเรียแสงศักดิ์สิทธิ์ เพลง ปลัก พรึม เจ้านี่เป็นใครกัน การทดสอบจบแล้ว พวกเจ้าทั้งสองแสดงศักยภาพได้ดีมาก นี่คือรางวัลของพวกเจ้า แล้วใครเป็นคนชนะอย่างนั้นเหรอ แน่นอนเขาคือฉินหนาน สมบัติทั้ง5ชิ้นจะเป็นของเขา ขอบคุณมากผู้อาวุโส เยี่ยมไปเลย ตอนนี้สมบัติของจักรพรรดิทลายสวรรค์เราก็รวมได้หมดแล้ว ไม่จริงผู้อาวุโส ท่านจะต้องเข้าใจผิดแน่ๆ ฉินหนานจะไปชนะได้ยังไงกัน ข้าจำเป็นต้องโกหกเจ้าด้วยอย่างนั้นเหรอ เอาละในเมื่อทุกอย่างจบแล้ว พวกเจ้าก็ออกไปกันได้แล้ว อย่างที่ข้าเคยบอกไปก่อนหน้านี้ คนที่ชนะจะต้องช่วยข้าหนึ่งอย่าง ท่านโปรดพูดมา เจ้าจงเก็บสร้อยเส้นนี้เอาไว้ อีก10 ปีข้างหน้ามันจะมีประโยชน์มาก สุสานกึ่งเทพกำลังจะพังแล้ว เจ้าควรรีบออกไปนะ พวกเราดูนั่น พวกเขากลับมาแล้ว สุสานกึ่งเทพกำลังจะพังแล้ว มหาสมุทรแถบนี้จะได้รับผลกระทบ เราต้องรีบเตือนคนอื่นให้รีบออกเดินทาง พลึบ นายท่านท่านเป็นอะไรไหม ไม่ต้องเป็นห่วงข้าสบายดี ผู้อาวุโสฮั่วเลี่ย สุสานกึ่งเทพกำลังจะพังแล้ว เรารีบไปกันเถอะ เจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง ผู้อาวุโสรีบจับฉินหนานเร็วเข้า สมบัติของสุสานกึ่งเทพและสมบัติของจักรพรรดิทลายสวรรค์อยู่กับเขาแล้ว แย่แล้ว เราไม่ควรอยู่ที่นี่นานเกินไป ฟลึบ พลึม เจ้านั่นหนีไปแล้ว อย่าปล่อยให้เขาหนีไปได้ รีบตามไปเร็วเข้า ช้าก่อนฮั่วเลี่ย นี่มันหมายความว่ายังไง ถ้าเกิดเจ้าไม่รีบหลบไป อย่ามาโทษพวกข้าที่จะทำตัวหยาบคาย พวกเจ้าล้วนเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในทวีปกลาง ตามข้อตกลงกัน ไม่ว่าใครจะได้รับสมบัติไป เราจะไม่ตามไปแย่งชิงไม่ใช่หรือ แล้วสิ่งที่พวกเจ้าทำมันไม่ละอายกันบ้างเลยหรือยังไง ท่านพ่อทำไมท่าน เฉินเอ๋อ ไปรายงานผู้นำเร็วเข้า จะยังไงก็ช่าง ฉินหนานเป็นคนของเผ่าจักรพรรดิมังกร เราจะไม่ยอมให้ใครมารังแกคนของเราแน่นอน พวกเราส่งข่าวไปให้นิกายของพวกเราแล้ว ฮั่วเลี่ย เจ้าคิดจะสู้กับพวกเราจริงๆอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้เป็นศัตรูกับคนมากมายเพราะฉินหนาน นายท่านเขาจะตามมาทันแล้ว ไม่เป็นอะไรอีกไม่นานเราก็จะถึงเมืองภาคกลางแล้ว ข้างหน้าคือเมืองภาคกลาง ถ้าเกิดเขาไปถึงเราจะทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ก็จะใช้ทักษะต้องห้ามเพื่อโจมตีเขา ข้าขอให้พลังของบรรพบุรุษของข้าเข้ามาอยู่ในร่างกายของข้าเพื่อช่วยจัดการเขา ย่า นี่คือกระบี่โบราณลึกลับที่ติดตัวดาวชิงหลงมาตั้งแต่กำเนิดอย่างนั้นเหรอ กระบี่โบราณโกลาหลหลายพันลี้ตัดผ่าจักรวาล ในเมื่อข้าหนีไม่รอด งั้นข้าก็จะขอโต้กลับแล้วกัน บุม ลาก่อนนะ หนอย ฉินหนาน กระบี่ในมือของเขามันคืออะไรกัน ถ้าเกิดข้าจับเขาได้ ข้าจะฆ่าเขาทิ้งซะ เพื่อจัดการศัตรูในอนาคต เฮ้อ ท่านพ่อมาแล้ว พลึบ จักรพรรดินักสู้ ฮั่วหลิง หนุ่มน้อย เจ้าสมบัติของสุสานกึ่งเทพและสมบัติของจักรพรรดิทลายสวรรค์ไปอย่างนั้นเหรอ ส่งมันมาซะ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะส่งร่างจำแลงมา คิดจะเอาสมบัติของข้าไปอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เจ้าช่างกล้าหาญมาก เจ้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าจะถูกข้าจัดการยังไง ฟลึบ ย่า ปลัง แย่แล้ว เพลงเพลง